เอาสวัสดีครับพี่น้อง ทนงค์ channel มาพบปะพี่น้องอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้เป็นวันที่สาม มกรา ปีหกแปด เนาะปีใหม่ยังหมาดๆเนาะพี่น้อง มื้อนี้พบปะพี่น้องตอนเที่ยง ก็ หลายมื้อหลายเว้นที่บ่ได้พบปะพี่น้องเนาะเพราะว่าก็ยากอยู่พอสมควร แล้วก็ถือไปหันไปนี่ มีภารกิจลูกก็มายามเปลี่ยนกันมามันมาพร้อมกันบ่ได้พี่น้องมันก็เลยเที่ยวไปหันเที่ยวไปนี่บ่มีเวลาสิได้เฮ็ด คลิปเฮ็ด YouTube ให้พี่ให้น้องก็ขอโทษขออภัยถือ สวัสดีปีใหม่อีกเทื่อนึงเนาะพี่น้อง อ่าเปลี่ยนปีใหม่แล้วปีหกแปดก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นคิดดีทำดีประพฤติดีพูดดี ขอให้พี่น้องมีแต่แนวดีๆเข้าสู่ หาตัวพี่น้องสุขภาพร่างกายตลอดทั้ง หน้าที่การงานทั้งเบิดทั้งมวลลูกหลานพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน ขอให้สมหวังสมปรารถนาสุขุสุขคน เมื่อนี้พบปะ ถือโอกาสวันดีปีใหม่มือวันที่หนึ่งสองสามกะ กะบ่ได้เฮ็ดเนาะพี่น้องเพราะว่าพาลูกไปหันไปนี่อยากไปนู่นไปนี่ก็เลยไป มันก็เลยเป็นภารกิจที่พัวพันเมื่อวานก็ออกไป ลูกหลาน เอ่อเฮ็ดบุญบ้านก็ถ่ายแอป TikTok หน่อยหนึง ก็ช่วงหนึ่งเนาะพี่น้องก็ได้ออก ผ่าน พี่น้อง เอฟ ซี ไปแล้วเอามื้อนี้ก็ถือโอกาส วันดีปีใหม่กับพี่น้องอีกเที่ยหนึ่ง เนาะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ลูกหลานหรือว่าผู้สูงอายุกันเดินทางกลับบ้านก็ ขอให้ตลอดปลอดภัยมีโชคมีลาภกันทุกคน ขอให้พี่น้องสมหวังสมปรารถนา ลูกหลานหรือว่าสิเป็น กำลังเรียนกำลังศึกษาอยู่ในระดับมหาลัย หรือพี่น้องที่จบออกมาขอให้ดำเนินชีวิต มีแต่ความสมบูรณ์ พูนสุขแล้วก็ อยู่ดีไม่แห้งกันทุกคนเนาะเอา เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องพรดีๆมันก็อยู่กับพี่กับน้องมาแล้วล่ะ พี่น้องเรียกกระทำเอา อันนี้ลาบเป็ดพี่น้องลาบเป็ดแต่ว่าเฮาบ่อำเฮาบ่ใส่เลือด เพราะว่าบ่อยากกินเลือด สดๆก็เลย ว่าเป็นลาบเพียวๆเนาะพี่น้องอันนี้หนึ่งปลาพี่น้องหนึ่งปลาปลาบู เอา พี่น้อง นี่ปลาบูอันนี้ผักผักนอกพี่น้องผักนอกเนี่ย บ่เอาออกจากถุงยาง อันนี้ถ้วยเป้า <laughs> อ่าพี่น้องมา กินนำกันคือเก่าอันนี้กวางเข่าพี่น้องกวางใหญ่ กินไปแล้วขาบเศร้า มา แซ่บๆพี่น้องนำกันทนงค์ channel อยู่กับพี่กับน้องคือเก่าช่วงนี้ก็ ก็ยากมาเรื่อยๆแล้วผมก็เลยมีแต่ภารกิจ ที่ต้องต่อสู้ ฝ่าฟันไป อ่ะ กินข้าวพี่น้องมา ยายเรา บ่เข้านำนะ อยู่ห่มคือเก่า บ่รู้ว่าแสงสีสันก็สิส่ำใด อืม นานๆที่ได้กินเทื่อนึงพี่น้อง ลาบเป็ด <coughs> หาพี่กันพี่น้อง สิเข้าบ่ายโมงแล้วพี่น้อง หดน้ำต้นไม้บ้านแล้ว เลยพักเที่ยง ลมพี่น้องเหมือนลมเป็นตะนาย บายบายมากเลยพึ่งสิงดลงแน่ แซ่บพี่น้อง กินผู้เดียว <laughs> เปิดไปเลยพี่น้องมัน ล่มเขาแห้ง ตายบ่เนา อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย ไอ้ย่ายก็ไอ้อ้อฮะอ้อฮะอยู่นี่พี่น้อง สงสัยหวัด ล่มหลาย อืม อ่ะ ลาพี่ลาน้อง กดติดตามได้แค่เด้อพี่น้องปีใหม่แล้ว นี่ยังก็ซอยกันเฮา พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ ให้ทนงค์ channel เนาะ ถือว่าผูกแขนให้ทนงค์ channel พี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเด้อพี่น้องโอ้ย เกิดมาโดนบ่ได้ยอดบ่ได้ ไล่ยักเทียพี่น้องเอ้ย ก็อยู่น้ำพี่น้ำน้องไปคือเก่าเนาะ ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจ ที่เขามาเยี่ยมมาส้มมาติดตามมาไลค์มาแชร์ อ๋อลาพี่ลาน้องเด้อพี่น้องบ้าน เดี๋ยวมันเบิดพี่น้อง มึงมาก่อน อืมอืมตาย บ่หยิบจักคำเลย เอา ลาพี่ลาน้องแล้ว หวัดดีปีใหม่ตลอดไป ตลอดปีหกแปดสุขุสุขคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพี่น้องเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคน สวัสดีครับ